สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาตาเลี้ยงวัวประจำงวดวันที่30ธันวาคมพศ2565ตาเลี้ยงวัว ก็ฝันเห็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผมยาวลากดิน มากับหลาน มาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขมาเถียงกันบอกเลข สามโตกับสองโตค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดกับไปฟังกับตาเลี้ยงวัวผมพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณตาเลี้ยงวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณตาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณตาเลี้ยงงัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ หมวดก่อนบ่เที่ยงติดธุระก็มีแต่บ่าวแอมกับ ช่องอีหยังเกาะ
ทองมีสามดาวครับ
ต้องมีสามดาวมันมาติดตาม วันนี้เป็นถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมบ่เที่ยงก็เลยเดินทางมา เพื่อว่าจะนำเอาความฝันหรือว่าตัวเลขที่เด็ดไปแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะตาเนาะ วันนี้ก็27แล้วเนาะ
ครับครับแม่นอยู่อัน
หรือสิมีอีกอยู่วะ
ครับ
อ่ะไปฟังเบิ่งครับความฝันกับคุณตาเนาะถึงว่าเรื่องเล่าวกับงวดก่อนนำว่าเลขตัวใดแน่ที่คุณตาให้ช่องบ่าวแอมไปเดี๋ยวพอเที่ยงจะลงให้เบิ่งในมือนี้คลิปเดียวกันเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปฟังเบิ่งพร้อมกันครับผม
พ่อเรื่อง ครับ
ฝันว่าจังไดก็ตา
โยกฝันบางคนที่แก้งนี่ได้ลุกขึ้นมามาอมหมากอยู่ก็เลยฝันเห็นเด็กหน่อยนะ
ฝันนี้เล็กน้อย
ฝันเห็นเด็กหน่อยว่าเขาอาบน้ำเป็นแถวๆอยู่ อยู่หนองอยู่บวกอยู่บึงอยู่หนองนี่ล่ะอยู่อีหยังล่ะเขาเอิ่นกันหัน
อื ม
อยู่ห้วยอยู่ห้องเนาะครับ
อยู่ห้วยอยู่ห้อง
ครับ
เด็กหน่อยหลายคน7
อืม
8คน9คนพุ่นละ
ครับ
อาบน้ำไปอาบน้ำมาตานี่ก็เลยว่าย่างไปพอจังไรล่ะ ห้อยสู มาเล่นน้ำก็ลอกก็เรียกแสมบ่เลิกบ่ทางตาบา
ครับผม
ขึ้นมาแล้วมันสิตายน้ำได้ สิพากันเล่นจังไรผู้ใหญ่ก็บ่มีขึ้นมาตัวเลยว่า
อืม
มันก็ยังเล่นอยู่
ก็เล่นเสืออยู่หั่นละ
เล่นเสืออยู่ห้วยมันบ่ฟังความตัวนี่สิเฮ็ดจังได๋เนาะตัวคิดว่า ผู้ใหญ่ก็เลยไล่ ก้อนดิน ลึกลงไปใส่มันนะ
อืม
มันก็เลยแตกขึ้นซะนั่นเลย แตกขึ้นจากหนองน้ำห้วยเท่านี่คือเป็นตะสั่งแต่พระวานนะ
ครับผม
ครับ
เรื่องหน่อยม่วน บัดเทื่อนี่ตัวก็เลยยืนหนีได้สูหนีได้อย่ามาอาบน้ำอยู่นี่ได้มันสิตายน้ำแล้วมันสิยากไป ในความฝันตานั่นว่า
ครับ
เขาก็เลยทายกันหนี เถิงตึกว่าตัวก็เลยยืนแนมผุนแนมพีง่วงอยู่ เห็นในใหญ่ผมยากมาอีกเลย ในความฝันนั่น
คุณยายผมยาว
คุณยายผู้ก้อนนั่นล่ะผู้คนมาบอกเด็กนั่น
อืม
เห็นมากับหลานดี หลานย่างออกหน้าชุดนี่
ครับ
ย่ายหลังกอมนี่ก็ นำก้นหลานมา ยืนจะหลดใกล้ๆนะเงยเพิ่นเงยเพิ่นหลังงอมนะ
ครับผม
เพิ่นงอมงอมมากก็ยืนหยุดจะหลด ห่วยเราก็สังเกตในความฝันนั่นแหละว่าห่วย มีไงนี่ตัวมีไงหลังงอมๆตัวบอกเลขกู ชุดก่อนน่ะเลยว่า
ครับผม
ชุดก่อนนี่เราบอกเรื่องเก่า ที่เอาแน่เราว่าให้โชคเจ้าเราว่า
19
คนผู้นี่ละ
ครับ
ไม่ไงนี่ละไม่ไงหลังกองนี่ละ
อืม
มาเพิ่นหยุดหยุด หยุดโดดน่าบอกง่ายๆจ้ะ
ครับ
แล้วบาดนี่ก็เลยว่า ห่วย มันบ่แม่นได้ตัวนั้นเพิ่นภาวะจังซี่ได้
ครับ
โอ้งวดก่อนเพิ่นบอก19
แม่น
อ๋อ งวดก่อนที่พอเที่ยงบ่ได้มามีแต่บ่าวแอมกับต้องมีสามดาวมาเอา
แม่น
อ๋อคุณยายคนนั้น
บาดนี้ คนได้หลังกองๆกับหลานนั่นล่ะ
ครับผมเพิ่นมาอีกบ่เมื่อคืนนี่
มาอีก
อ๋อ
บาดนี้ หลานเขาว่านี่นี่นี่ อันเด็กเพิ่นเขียนมาน้ำในหลานเพิ่นนี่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 เพิ่นว่า เบิ่งอยู่ห่างกับแม่นเด็กหาเด็กสองหลานว่า
อืม
นี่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 หลานได้นี่เบา
หลานเพิ่นว่า25
สองหานี่นี่นี่เพิ่นว่า
อืม
ทางมีใหญ่หลังงอมนั่นมันบ่แม่นได้ ตัวก้อนนั่นเราเพราะว่า ตัวไรตัวเลยว่า
ครับผม
นี่เด้อเพิ่นว่าที่เอา146เด้อเพิ่นว่า จังว่าบ่ไง
146 146 ครับ
146
คุณยายน่ะว่า146คุณยายหลังกอมแต่ว่าหลานน่ะว่า25
146 ยายนั่นว่า146หลานนั่นว่า25นี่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 เพิ่นว่าหลานนั่น
อืม ครับผม
หลานยืนอยู่ทั้งหน้าบอกง่ายซะ
ครับ
อืม
แม่นคนสองคนนี่ล่ะย่ากับหลานนี่ล่ะ
ครับ
แม่นคนผู้เก่า เจ้าของก็เลยคิดอย่างว่ามันสิแม่นจังไดวะนี่ ในความฝันนั่นว่าซั่นแหม
ครับผม
ไปเที่ยวนี้ก็เลย กูสิไปจังได๋หนอเด้เขาให้กูนี่มันคือเป็นจังซี่คิดในความฝันนั่นนะ
ครับผม
พอดีว่านี่ก็เลยสะดุ้งหูเมื่อเป็นพอดี
อืม
ครับ คุณยายคนเก่าที่มาขอกินข้าวบ่ครับ
นั่นล่ะ
อ๋อครับ
คนใหญ่ผู้หลังงอมๆผมยาวๆขาวๆนั่นแหละมา กับหลานคือเก่า
ครับ โอ้
แต่ว่าจุดก่อนนั่นหลานเพิ่นย่างนำก้น
ครับ
มาเที่ยวนี่ก็หลานย่างออกก่อน
ครับ
อืม
หลานมายึดอยู่ที่หน้าว่าห่วยมันบ่แม่นได้เด้เพิ่นว่า ตัวก่อนนั่นเพิ่นว่า หลานนี่ทั้งหลานก็เลยยกออกมาว่า นี่นี่นี่
ครับ
หลานนั่นว่า
ครับ
ก็มีเลข52
52หรือ25ครับ
52
52เนาะ
52
ครับ2552ก็กลับกันเนาะพ่อเทืองเนาะ
แมน
ครับผม
นี่ล่ะจังว่าโอ้
2552กลับไปกลับมาคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ
ฝันจังไดมันคือฝันเป็นปริศนาแนวนี่ว่า
คุณยายคนนี้กับหลานนี่มาตั้งแต่ต้นวีคคุณเที่ยหนึงแล้วแม่นบ่ตา
แม่น มาแต่จุดก่อนมาแต่ตาไปตัดไม้อยู่กลางหน้า
อ๋อพอเที่ยงบ่ได้มาเอาคลิปมันเนาะใน FC เพิ่นสิสับสนครับผม
ตัดไม้ไปลอยไปพอดีเมื่อยก็เลยนั่งน่ะนะช่วงก่อนนี่
ครับ
นั่งเจ้าไม่แห้งเพิ่นก็เลยงอๆมากับหลานเพิ่น
ครับ
มาก็เลยถามว่าขอกินข้าวแหน่พ่อใหญ่ว่าซั่น
เพิ่นมาคอยกินข้าวน้ำตา
แม่นหิวหลาย
อืม
โตก็เลยทักทายว่าอยู่จังไดบ่มีผู้เลี้ยงผู้เกลือบ่มีผู้หาให้กินบ่ คือว่าได้กินได้กินอยู่ มันได้กินบ่อิ่มเราว่าจุดก่อนนั่น
บ่ยิ้ม
ครับ
นะ
ครับ
ขอกินข้าวแหน่โตก็เลย ที่โจรก็เลยชวนไปกินข้าวอยู่เถียงพุ่นนะ
ครับผม โอ้เพิ่นได้ให้ตัวเลขมา
เพิ่นให้ตัวเลขเพิ่นว่าให้โชคเจ้า บัดเมื่อคืนนี่คอนสิแกล้งเขาว่าบ่แม่นได้เขาว่า
เพิ่นให้มานั่น19แม่นบ่ที่แรกนั่น
แม่นหนึ่งเก่าลิตัวบ่ลิเชื่อหนึ่งเก่าบ่
มาเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าบ่แม่น19
บ่แม่นหนึ่งเก่าเพราะว่า
เพิ่นว่าเป็น
ครับ 146ครับ
146
ครับ
146 หลาน
แต่หลานนั่นว่า52
หลานเรานะ52จักยังว่าโอ้ ก็จักสิว่าจังไดแหน่ในความฝันมันหรือฝันจังไดจัง
ครับผม
ที่สิออก19นี่ว่า67จังซี่คือเพิ่นบอกจุก่อนน่ะมาตัวอีกบ่จัก
19ก็ซื้อไว้นำนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มาเมื่อเช้านี่ความสิแกล้ง ฝันว่ามันบ่แม่น146เลยว่ะ
146ถ้าตัดเหรียญมันก็เป็นตัวเดียวกันนะกับ19เพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน
โอ้โหคือมัน
มันก็หันหัวขึ้นหันหัวลงซื่อๆครับ มันก็แม่นเฮาตัดออกจาก146มันก็มี1661 144 146 64จังซี่
โอ้เป็นจังซี่เนาะ
กัน 19กับ16ก็ตัวเดียวกัน
ก็จังซี่แหละความฝันพ่อใหญ่เที่ยง
ครับผม
ก็ฮู้ว่า
อ๋อจะมีเลข3ตัวอยู่ชุดหนึ่ง2ตัวอยู่2ชุด
แม่นลูกหลานเพิ่นน่ะว่านี่ๆๆเพิ่นว่า ก็จักสิว่าจังไดอันนั้นความฝันเนาะ
ครับร้านเพิ่นว่า52
แม่น 52หลานนั่นว่าอันแม่ใหญ่ละงอมมันบ่แม่นได้เพราะว่า
ครับผม <laughs>
จังซี่อีกนั่นน่ะ
มันเถียงกันวันซะเถียงกันบอกวันซะ
เพิ่นเถียงกันกับหลานเพิ่นน่ะแม่นเถียงกันบอกกับหลานนั่นล่ะก็จักสิแม่นจังไดนั่นน่ะ
จะมี1967แล้วก็52เนาะ
แม่น
เลข2ตัวถ้าเลข3ตัวจะเป็น146ครับท่านผู้ชม มีเลขบ่หลายชุดหรอกครับผม67นี่คุณตาฝันไว้จังไหนก่อน
ตัดไม้ไผ่หกหกเจ็ดลำ
โอ้ 67ตัดไม้ไผ่6 7ลำแล้วเมื่อยแล้วมานั่งเศร้าเมื่อย
โอ้ คลิปแรก
คลิปแรก
ก็เลยตีให้เป็น67
ตีให้เป็น6 7เออเพิ่นตีดอกตานี่ว่าตีบ่เป็นน้ำเพิ่นดอก
กับ19 ครับ แต่งวดนี้มาคุณยายมาเปลี่ยนตัวเลขใหม่
แม่น
เป็น146หลานน่ะว่า52บ่แม่นเด้อเป็นเลข52ยายว่าบ่แม่นมันจะเป็น 146
เออเถียง เถียงกันไม่ใช่หัวขาวหลังงอมน่ะนะเถียงกันกับหลาน
ครับผมอ้าวเข้าใจแล้วบัดนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
คันคุณตาว่ามีความฝันซำนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองตัวเลขครับผมจะมีอยู่ คลิปแรกพอเที่ยงบ่ได้มาเอานะมีแต่ว่าแอมมาเอาก็จะเป็น19กับ67แต่ว่าคลิปนี้ เมื่อตาเมื่อคืนนี่คุณตาฝันว่าคุณยายคนเก่ามาบอก หลานน่ะว่า52คุณยายว่าบ่แม่นมันจะเป็น146เพิ่นว่า <laughs> จักสิเป็นของผู้ใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็จะว่าจังไรเนาะก็จักสิว่าจังไรความฝันสับสนจังซี่ก็อุกคือกันได้
แม่น มักตัวใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะตาเนาะ
ครับ
ก็ฝันแนวใดก็บอกสู่ฟังแนวนั้นเนาะครับผมเนาะ
ครับพอเที่ยง
เอาครับผม
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับเอมินของเฮาเดี๋ยวเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอหรือว่าจดไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ลืมคือเก่าครับขอขอบคุณคุณตาครับผม
คร
ขอบคุณครัับขอบคุณคร
บครับครับครับ
ขอบคุณค่
จะถือว่า
ับ
ะ
เป็นโค้งสุดท้าย
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณตาเลี้ยงวัว รอบแรกที่ทองมีสามดาวมาติดตาม ได้19กับ76 19กับ76รอบนี้คุณตาฝันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมฝันเมื่อคืนหมาดๆฝันเห็นผู้เฒ่ากับหลาน มาบอกเลข หลานนั่นว่า52 52แต่ผู้เฒ่านั่นบอก146 146ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม พศ 2565 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมี3ดาวกัสิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆ ต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ